รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการวันดีดีกับเจี๊ยบอ้อมมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เจี๊ยบอยู่ในบ้านของสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคุณ Sumanee Gunakasem ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบค่ะ
ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ เพราะว่าระหว่างที่เมื่อกี้มาเนี่ยมี
ค่ะ
อาหารมีขนมมีข้าวมีคนมาดูแลเจี๊ยบอย่างดีมากๆค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ
อ๋อขอให้ ดีใจค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างอย่างวันนี้เนี่ยเมื่อก่อนเมื่อกี้ก่อนที่คุณสุนีจะเข้ามา
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสมาเดินดูของสะสมมากมายเนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ยังไม่เคยถามเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของการที่คุณสุนีสะสมของมากมายเนี่ยเริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ค่ะ การที่ได้มาแต่งงานกับคุณประชาซึ่งอยู่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะคะมันจะต้องเดินทางนะคะไปรับราชการต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศเนี่ยมันก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
entertain เยอะนะคะทูตขอนตีเสียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
มันก็จำเป็นต้องแต่งบ้านอะนะคะ
ก็ก็เริ่มไปดูของในประเทศนั้นๆไหมคะ
ค่ะ ฮะแล้วแล้วเวลาไปต่างประเทศก็มันก็มีแต่ของสวยๆมันก็ล่อตาล่อใจนะคะ
ค่ะ <chuckles>
แล้วบางทีก็เอามาช่วยแต่งสถานทูตด้วย
ค่ะ คุณสุมณีจำได้ไหมคะว่าของชิ้นแรกเลยที่แบบเริ่มประมูลครั้งแรกคืออะไรจำได้ไหมคะ
ค่ะ ตอนที่ไปอยู่นิวยอร์กนั่นนะคะประมูลคริสตี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอ่างเป็นเหมือนบิเด้ค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นลายครามนั่นเลย
อันนั้นอันนั้นเป็นครั้งแรกเลย
เป็นครั้งแรกเลยค่ะได้มีโอกาสไปประมูลนะคะลองไปไปลองดูใส่ที่โต๊ะรับแขกนะคะ
ค่ะ
entertain พวกทูตขอนอะไรเขาเห็นก็ชอบค่ะ
ก็ชอบแล้วก็เลย
ค่ะค่ะเป็นไอเดีย
พอมีคนชอบเราก็เริ่มรู้สึกสนุกในการค่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะแล้วไปก็ติดใจอ่ะนะคะ
ในการ อันนี้คือเริ่มชิ้นแรกนี่คือห้าร้อย
ชิ้นแรกเลยห้าร้อยเหรียญยู
ยูเอสดอลลาร์
เอส ดอลลาร์
ความสนุกในการประมูลคืออะไรคะ
ค่ะคือเราเขาก็ส่งแคตตาล็อกมาล่อเราทุก
ค่ะ
season อ่ะนะคะที่เขาจะมีมีอะไรบ้างเราเห็นก็เออเราก็เห็นน้ำก็บางครั้งก็ถูกใจอ่ะนะคะเราก็หมายใจไว้อันเนี้ยต้องเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยนะคะนี่
ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ค่ะ คุณสุมณีเคยได้ทำ
ค่ะ
list ไหมบ้างไหมคะว่าตลอดเวลาหลายสิบปีที่ได้ได้ได้ประมูลมา
ค่ะ ค่ะ
มีของเป็นจำนวนกี่ชิ้นแล้วคะตอนนี้
โอ้เยอะมากค่ะ
และจากที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ภายในบริเวณบ้านของคุณสุมณีล้วนเป็นที่รวบรวมงานศิลปะชั้นสูงที่มีค่ามากมาย และประมูลจากสถาบันประมูลชื่อดังระดับโลกทุกสำนัก เรียกได้ว่าของสะสมที่คุณสุมณีค่อยๆทำการประมูลเรื่อยมานั้น ยิ่งนับวันยิ่งประเมินค่าไม่ได้ค่ะ และถ้าจะถามว่ากี่ชิ้นนั้นเชื่อว่าคงยากต่อการนับเป็นชิ้นๆแน่นอนค่ะ เพราะที่คุณผู้ชมเห็นในสายตาทั้งหมดนั้น คือของที่ประมูลมาแทบทั้งสิ้นค่ะ
อย่างอันนี้ก็ได้มา
อืม
เนี่ยอันนี้ไม่ได้ประมูลค่ะนี่ไปเที่ยวที่อิหร่านแล้วนี่เป็นของพระเจ้าชาของอิหร่านนะคะ
ค่ะ สวยมากค่ะคุณสุวรรณีตกแต่งเองไหมคะสมมติว่าของเนี่ยไปประมูลเสร็จปุ๊บพอเราแกะกล่องปุ๊บเนี่ยเราจะ
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ ค่ะในหัวคือก่อนจะซื้อในหัวคิดแล้วเราจะเอาไปใส่ที่ไหนหรือไปว่ายังไง
ของมุมไหนของบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ห้าห้าแล้วความสวยของมันด้วยนะส่วนใหญ่พี่จะไม่ซื้อของที่มีตำหนิหรืออะไรนะคะอาจจะเป็น
นั่งดูต้องดูไหมคะ
อ่าก็เราก็เขาเขาจะบอกกันนะคะในในบริษัทประมูล
ต้องดู เขาต้องเขาต้องเอ่อซื่อสัตย์กับเราใช่ไหมคะว่าอันนี้มีรอยตรงไหนบ้างอะไรต่ออะไร
อันไหน ค่ะ อ่าฮะฮะเขาจะบอกอธิบายหมดแล้วไหนมาจากไหนอย่างสมมติมีนาฬิกานาฬิกาตั้งนะคะอยู่ในห้องทานข้าวใหญ่ข้างล่างก็คล้ายๆเขาก็บอกว่ามีอีกอันอยู่ในวัง Buckingham Palace ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งแต่หินอ่อนคนละสีอาทิตย์คนเดียวกันอะไรแต่ว่าหินอ่อนคนละสีอะไรทำนองนี้ค่ะ
ค่ะคือเราก็จะรู้หมดเลยว่าในนี้มีแค่สามชิ้นในโลกเท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ห้าห้า ห้าอะไรฮะอยู่ที่ไหนบ้างนะฮะแต่อย่างบางบางอันก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์กิเม่ที่ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกอันอยู่ที่เราแต่อันนั้นเป็นบรอนซ์ของเราเป็นหินอ่อนอะไรทำนองค่ะ
อะไรแบบนั้น จริงๆได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ด้วย
อ๋อดีมากค่ะใช่ค่ะมาทำให้เรา
ค่ะเพราะว่าบางชิ้นบางทีอาจจะแบบมีคิงของประเทศไหนเคยอยู่ที่ห้องไหนมาก่อนหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ฮ่าฮ่าอะไรค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้เราชอบไปดูพิพิธภัณฑ์ไปไหนก็เที่ยวไปดูนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเจี๊ยบนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่แบบโอ้โหต้องให้คุณสุมณีเล่าก่อนค่ะว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยนะคะทำจากไม้อะไรคะ
ไม้ฮวงโฮลี่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นไม้จีนนะคะซึ่งหายากมากแล้วก็ใช้เวลาสามร้อยถึงห้าร้อยปีกว่าจะได้เซนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หนึ่งเซนสามร้อยถึงห้าร้อยปีเหรอคะ
ค่ะห้าใช่ค่ะ
อย่างไม้เอ่อฮวงโฮลี่เนี่ยเขาจะไปต้องแบบปลูกยังไงเติบโตอะไรยังไงคะ
ค่ะ ก็ไปโตที่เกาะไหหลำอย่างเดียวนะคะแล้วก็ส่งไปทำค่ะเท่านั้นค่ะแล้วส่งไปทำที่ปักกิ่งหมายถึงไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะอย่างโค้งๆเนี่ยนะคะโค้งๆนี่ก็อันนี้ราคาแพงมากนะคะแต่ว่าเสียดายได้มาแค่ตัวเดียวคือมันของหายากในโลกนี้จริงๆมีอยู่ประมาณห้าร้อย
เท่านั้นใช่ไหมคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ ค่ะ อืม ค่ะ
ห้าร้อยชิ้นเท่านั้นนะคะค่ะอย่างตัวนี้ก็ใช่ฮวงโฮลี่นะคะแต่ว่าก็ยังยังราคา
ห้าร้อยชิ้นเท่านั้นอืม ค่ะ เพราะอันนี้เขามีโค้งถูกไหมคะ
ยังน้อย ห้าห้าโค้งนี่ราคาที่แพง
อ๋อ วันนี้เป็นบุญของเจ๊จริงๆเลยได้นั่ง
ค่ะ ค่ะ
ห้องนี้ก็น่ารักมากเลย ห้องนี้เป็นห้องอะไรไงคะ
ค่ะห้องนี้เขาเรียกว่าไม้ chicken wing ค่ะ
ค่ะ
คือพี่พยายามจะแยกนะคะแต่ละห้องเนี่ยคือไม้แต่ละชนิด
อย่างไม้แบบนี้เหรอคะ
แล้วก็สมัยไหนฮะไม้แบบนี้
อื ม
chicken wing เนี่ยหายากมากแล้วนะคะเดี๋ยวนี้นะคะรวมทั้งฉากเชิกพวกนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ
chicken wing หมด
ก็คือ
ตู้เตอร์ทุกอย่าง
เป็นเหมือนกันก็เอามารวมไว้ในห้องเดียวกันนะคะ
ค่ะ เหมือนห้าห้าแล้วสมัยเดียวกันอะไรเงี้ยนะคะแต่ละห้องก็เป็นแต่ละสมัย
ค่ะ ที่คุณสุมณีบอกว่าห้องนี้เนี่ยเป็นไม้ชื่อว่า
ค่ะ
Chicken Wing
ฮะใช่ฮะฝรั่ง
คืออะไรคะ Chicken Wing คืออะไร
ก็คือไม้ไม้ที่ค่อนข้างแข็งมากนะแล้วก็เป็นแพงเป็นอันดับสี่ของไม้ของจีน
ของประเทศจีนคือ
ห้าห้าของประเทศจีนนะคะ
สิ่งนี้เป็นชื่อที่คนจีนตั้งขึ้นมา
ห้าห้าใช่ค่ะแล้วก็เป็นไม้ที่
ค่ะ
โตยากและเดี๋ยวนี้ก็หายากมากนะคะ
ค่ะสำหรับคนที่ได้ได้อาจจะได้เข้ามาชมเนี่ยก็ถือเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณสุมณีว่า
ค่ะ
ไม่คิดจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าสำหรับเด็กๆหรือใครค่ะ
ก็ คิดอยู่นะคะที่แรกก็คิดอยู่พอตอนหลังพอคุณประชาเสียไปแล้วก็รู้สึกว่าผู้คนเราก็หดน้อยลงไปแล้วก็คนที่เราคิดว่าเราจะต้องดูแลแทนเราต่อไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันยากมากค่ะ
ที่จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์หรืออะไรขึ้นมาค่ะ
สมัยนี้ ห้าห้าใช่ค่ะไม้ต่างๆ
ได้ได้ข่าวว่าทางคุณสุมณีเองเนี่ยก็จะเปิดให้อย่างสมมตินักเรียนในร้อย
อ๋อค่ะค่ะค่ะแม้กระทั่งนักเรียนศิลปากรเองนะคะก็นี่ก็นักเรียนเก่าศิลปากรแต่ไม่
หรือใครที่ที่ต้องการศึกษา ค่ะ ค่ะ
แต่ไปเรียนแบบพิเศษนะคะตั้งแต่เด็กๆนะครับเป็นไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์พิรศรีค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตั้งแต่อายุสิบขวบไปจนถึงอายุสิบห้าไปเมืองนอกแล้วท่านก็ยังตามไปเยอะ
ค่ะวาดรูปเหรอคะคุณสุมณีวาดรูป
วาดรูปปั้นด้วยตอนหลังก็ปั้นด้วยห้าห้าปั้นด้วยคือ
คุณสุมณีปั้นด้วยเหรอคะ ปั้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะขออนุญาตเมื่อกี้จะแอบ เข้าไปเมื่อกี้แบบคนที่นี่ได้พาเข้าไปดูในห้องนอนมาแล้ว
อ๋อค่ะ
โอ้ตกใจมากเพราะว่าเป็นภาพวาดที่สวยมากเจี๊ยบขออนุญาตให้คุณสุมณีนำพาเข้าไปดูด้วยดีกว่าค่ะ
อ๋อ อะไร อ๋อได้เลยค่ะ
ค่ะและข้างหลังเจี๊ยบเนี่ยนะคะก็คือรูปภาพที่เจี๊ยบพูดถึงนะคะที่บอกว่าเป็นฝีมือคุณสุมณีเองค่ะ
ค่ะค่ะ
ภาพนี้ชื่อว่าภาพอะไรคะคุณสุมณี
ชื่อว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าค่ะอันนี้จริงๆเป็นนาของคุณตาค่ะ
ค่ะ ของจริงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะของจริงเลยนะที่อยุธยาค่ะค่ะ
ค่ะ นี่กี่ปีแล้วคะรูปนี้
โอ้ก็ตั้งตอนนั้นสมัยอายุสักสิบห้าได้ค่ะ
ค่ะทำไมมีรูปวาดเยอะแยะมากมายที่คุณสุมณีวาดนะคะทำไมถึงเลือกรูปนี้ไว้ในห้องนี้ค่ะ
ค่ะ อ่าพอดีมันคล้ายๆ sentimental
ค่ะ
reason
ค่ะ
<laughs> ที่ว่าเออมันนะคะเป็นที่ของคุณตาอะไรทำนองนี้แล้วมันก็
ค่ะเหมือนเป็นที่ระลึกถึงคุณตา
ฝนตกห้าห้าฝนตกไม่ทั่วฟ้าพอดีมันเข้ากับห้องด้วยค่ะอะไรจังหวะค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นห้องนอนของ
เออก็นอนกับคุณประชาเนี่ยแหละนะคะค่ะค่ะ
อ๋อเป็นห้องนอนที่ของคุณสุมณีเองเลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เมื่อก่อนนี่จะประมูลประเมินอะไรนะคะคริสตี้ซอตบี้ตอนหลังนี่เขาก็เอามา
ค่ะ
ประมูลกันที่ฮ่องกงก็มีอย่างเครื่องประดับ
ประมูลกันในห้องนี้ป่ะคะ
ห้องนี้ละค่ะก็เลย
อ๋อเพราะนั้น
บางทีเขาเอาของมาโชว์ที่กรุงเทพนะคะเป็นบางส่วนอะไรเงี้ยเราเห็นชอบอันไหนเราก็เลยโทรศัพท์ประมูลได้ค่ะตอนหลัง
ค่ะเพราะฉะนั้นห้องนี้เป็นห้องประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ใช่
อ่ะนี่จะแอบเห็นขออนุญาตหยิบขึ้นมาได้ไหมคะ
ก็นั่น ค่ะ อ๋อ ได้ได้ค่ะค่ะ
นี่ เป็นชีวิตวัยเด็กน่ารักมากเลย
<laughs> ตอนนี้
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่อดนมเลยนะคะ
เหรอคะกี่ขวบกันเนี่ย
ค่ะเห็นคุณแม่บอก ก็เกือบเกือบสองขวบอะค่ะพอถ่ายเสร็จแล้วก็ชงนมแห่ชงนมแห่ก็ยังจะกินนมอยู่
นี่ชอบแต่งตัวมาตั้งแต่เด็กนะคะเห็นไหมคะมีโบที่ศีรษะด้วย
<laughs> คุณแม่คุณแม่แต่งให้ค่ะ
นะคะแสดงว่าเป็นรักสวยรักงามแต่เด็กด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนะคะเบรกนี้เราขอปิดก่อนนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยนะคะจะเปลี่ยนห้องนะคะแล้วก็ให้คุณสุมณีได้ไปเปลี่ยนชุดสวยๆให้เจี๊ยบสักหนึ่งชุดได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
วันที่ดีดีกับเจี๊ยบอ้อ